สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ที่บางกอบัว นะนี่ถนนเพชรหึงษ์ ด้านหลังผมเนี่ยคุ้งระพี ด้านหน้านะก็วัดกองแก้ววันนี้ผมจะพาท่านมาดูเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งในย่านบางกอกบัวเราตามผมมา อันนี้ก็เป็นร้านแอร์ร้าน SK and Service ผมจะมา present ร้านแอร์เหรอ <laughs> ไม่ใช่มาดูนี่ตามผมมาเลย นะฮะ ท่านเห็นร้านส้มตำด้านหน้าซึ่งอยู่ร้านหน้าร้านแอร์ร้าน SK Air and Service สาขาหนึ่งนะแต่วันนี้ผมจะให้ท่านมาดูพวงมาลัยพวงละ30นี้ เป็นพวงมาลัยอะไร พวงมาลัยทิชชู่ นะ นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ท่านดูเลยอ่ะ นี่30 บาท ทำจากกระดาษทิชชู่ มีอะไรมันมีอะไรพิเศษดีถึงต้องมา present วันนี้ทำไมไม่ present ร้านแอร์เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูกระบวนการทำและผู้ที่ทำพวงมาลัยพวงละ30 บาทนี้ทั้งหมดให้ท่านดู ปีนี้ผมก็กำลังจะ45นะ จำอายุผมไว้นะผมจะ45นี่30 บาท ตามผมมา ผมกำลังเข้าไปดู ในร้านแอร์ นะฮะ สวัสดีคุณเบน
สวัสดีค่ะ
นี่ที่ตรวจอุณหภูมิโอเคผมปลอดภัย
ใช่
เรา อยู่ในร้านแอร์ชื่อว่าร้านอะไรคุณเบน
ร้าน SK Air and Service ค่ะ
เป็นร้านซ่อมแอร์เปลี่ยนแอร์หรือทำอะไรเกี่ยวกับแอร์
ทุกอย่างเลยค่ะล้างติดตั้งซ่อมแซมค่ะแล้วก็มีขายอะไหล่ด้วยค่ะ
ขออนุญาตติดใหม่
ได้ค่ะ
ติดเลยครับติดเลย
ค่ะ
โอเคทำทุกอย่างเกี่ยวกับแอร์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วทำไมมีภาพพี่ตูนด้วยพี่ตูนเต็มไปหมดเลยคืออะไรพี่ตูนเขาทำไม
คือเป็นลูกค้าประจำของร้านเราค่ะ
ออกไปติดที่บ้านเขาเลย
ใช่ค่ะ
พี่ตูนบอดี้สแลมเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่มีภาพเดียวนะภาพพี่ตูนบานซึ่งร้านเราเป็นที่ยอมรับของร้านพี่บ้านพี่ตูนเขา
ใช่ค่ะ
โอ้โหใครที่อุดหนุนร้านนี้แล้วมาบอกหน่อยนะฮะเราก็จะมีแอร์ยี่ห้ออะไรบ้าง
ก็มีทุกยี่ห้อค่ะ
ที่เราต้องการ
ใช่ค่ะที่ลูกค้าต้องการใช่ค่ะ
บอกมาได้ อ๋อก็สองห้องนี้ของเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
ยันท้าวเวสของท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนสุนทรเจ้าอาวาสวัดทรงธรรมวรวิหารเมืองพระประแดงท่านเจ้าคุณหมู
ใช่ค่ะ
สุดยอดคือผมคุณเบนได้ข่าวว่าตอนแรกๆมามันทับนิดเดียวแต่พอมากางออก
ใช่ค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
โอ้ใหญ่ 2 เมตรกว่า3 เมตรได้มั้งเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ
น่าจะ 3 เมตรได้ อ่ะเข้าดูด้านในกันเอ้านี่อาร์ตคาวิลล่าหนึ่งในสปอนเซอร์หลักเราของคุณอาร์ตก็มีป้ายอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมไม่ได้เตรียมไม่ได้เอาอะไรมานะอยู่ที่ร้านเราจริงๆ
ค่ะ
คุณอาร์ตดูอยู่หรือเปล่าน่าจะดูอยู่แล้วแหละแต่วันนี้ผมไม่ได้มา present ร้านแอร์อย่างเดียวนะ คุณเบน พวงมาลัยพวงละ30 บาทจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พวงมาลัยสด
ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นพวงมาลัยอะไร
ก็คือดอกมะลิจะทำจากกระดาษทิชชู่ค่ะ
ทำจากกระดาษทิชชู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ30 บาททุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ถ้ามีพวงใหญ่ๆที่มันในนี้ก็เราก็จะเพิ่มราคาอีกนิดนึงใช่ค่ะ
อัพขึ้นอีกนิดนึง มันก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรที่มันจะน่าสนใจเลยแต่ถ้า CHANAVEE พามามันมีแน่นอนซึ่งผมจะบอกเลยว่าคนที่ทำพวงมาลัยพวงละ30 บาทที่อยู่หน้าร้านนั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นรุ่นราวคราวเดียวอย่างเราอย่างผมเนี่ยจะ45แล้วเนี่ยนะแต่คนที่ทำเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ 80ค่ะ
คุณย่าล่า เล่นPUBGด้วยอายุ80และท่านก็ทำพวงมาลัยจริงๆไม่ได้เมคเรื่องหรือสร้าง story ขึ้นมา
ไม่ค่ะ
ทุกพวงถ้าท่านมาอุดหนุนเหมือนท่านได้อุดหนุนคุณย่าย้ำคุณย่าอายุ
80ค่ะ
80ที่ผมจะนำเสนอวันนี้คือผมอยากให้หลายๆท่านที่อายุยังวัยรุ่นอยู่หรือยังไม่ถึง80เท่าคุณย่าผมอยากให้ท่านเห็นว่าแม้กระทั่งคุณย่าเนี่ยอายุ80ท่านยังหากิจกรรมอะไรทำได้เลย
ใช่ค่ะ
หรือว่างๆก็มานั่งเล่นPUBG ใช่ผมพูดไม่ผิดเล่นPUBG
ค่ะ
ในมือถือกดยิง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 อ่ะแต่บางทีพอเบื่อPUBG ก็มาทำพวงมาลัยทำจากกระดาษทิชชู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ เราไปพบคุณย่าดีกว่านะ
เชิญค่ะ
ถือว่าท่านก็เป็น คือผมอยากให้คนได้เห็นจริงๆว่ามันคือเรื่องจริงนะไม่ใช่มาบังคับคุณย่าให้ทำพวงมาลัยอ่ะคุณเป็นเชิญคุณเป็น
ค่ะ เชิญค่ะขอโทษค่ะ
วันนี้ผมถึงบอกนะวันนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เราได้รับการอนุญาตจากทางร้านแล้วนะครับไม่ใช่มาแหกปากก็ตบผมทิ้งนะบอก คุณย่าสวัสดีครับคุณย่า
จ้าสวัสดีจ้า
คุณย่าล่า
จ้า
นี่คือที่คุณย่าทำจริงๆใช่ไหมครับเดี๋ยวอันนี้ปิดเสียงไม่ต้องปิดนะครับแค่ปิดเสียง
ใช่ค่ะ
ปิดกดตรงนั้นนะจ้ะ
เฉยๆ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับแค่ปิดเสียง
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
คุณย่า
จ้า
คุณย่าทำอะไรอยู่ครับ
ทำดอกอะไร
เอาไม้ให้คุณย่าก็ได้ครับ
ทำดอกมะลิ
ทำดอกมะลิ อันนี้คือจากกระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่ จ้ะ
อ๋อนี่
กระดาษทิชชู่แบบนี้จ้ะ
ฝีมือคุณย่าหมดเลยเหรอครับ
จ้ะใช่จ้ะ
โอ้โหสวยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่
ย้ำนะครับปกติท่านไม่มีบุญได้มาพบท่านหรอกท่านจะอยู่ในห้
ใช่ค่ะ
องแอร์อย่างเนี้ยนะแต่เราได้รับการอนุญาตแล้วเพราะผมอยากจะมาดูคุณย่าว่าทำจริงๆไอ้ตรงนี้เรียก
นี่จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวจะขึ้นดอก
ว่าบางอะไรครับตรงนี้
บางยอค่ะ
บางยอ
ใช่
อ๋อของท่านนายกตุ้ม
นี่
ค่ะ
อัน
นะครับ
นี้ยังไม่ได้ใส่กาว
ขออนุญาต นี่คือยังไม่ใส่นี่คือคุณย่าทำเดี๋ยวก็จะเอามาทำเป็นอย่างนี้
จ้ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะทำแบบนี้
ใครสอนคุณย่าล่าครับใครสอนคุณย่าทำเนี่ยครับ
ไม่มีใครสอน
ทำเอง
ย่าเขาบางทีดูจาก YouTube ค่ะ
ดู
อ๋ออาจารย์ YouTube
จากยูทูบ
ใช
เนี่ย
โอ้โหนี่
่
<laughs>
คุณย่าโคตรไฮเทคอะ
ใช่ค่ะ
เรียนจากอาจารย์ YouTube โอ้ไม่ธรรมดา คุณย่าครับปีนี้คุณย่าอายุเท่าไหร่ครับ
จ้ะ 80แล้วจ้ะ
80คือเราไม่ได้แบบมาเมคอายุนี่ท่านเพิ่งวัยรุ่นแล้วท่านท้อแท้จิตใจไม่รู้จะทำงานอะไรหรือตกงานหรืออะไรท่านดูเป็นแบบอย่าง มีรายการไหนเคยมาทำคุณย่ายัง
ดอกนี้ย่าก็ทำ
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อนี่คุณย่าก็ทำเอง
ใช่ค่ะ
จ้ะ
บนหิ้ง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยใส่พระ
วัยรุ่นอย่างเราอย่าไปน้อยหน้า คุณย่ายังสู้ยังหากิจกรรมทำแล้วคุณยังวัยรุ่นวัยรุ่นหรือ50 60นะให้ดูคุณย่าล่าเป็นตัวอย่างคุณย่าล่าแห่งบางยอ นี่ก็ฝีมือคุณย่านะย้ำ
ใช่ค่ะย่าเขาทำได้หลายอย่างค่ะถัก
จ้ะ
อะไรเอ่ย
เป็นไหมพรมก็ได้ค่ะเป็นหมวกเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ
ถักไหมพรมหมวกจ้ะ
ทำได้ด้วย
ได้
อาจารย์ YouTube อีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คุณย่าครับเพราะคุณย่าเบื่อเล่นพับจีก็จะมาทำพวงมาลัยเดี๋ยวทำไปสักพักพอ
จ้ะ
ทำจนเหนื่อยจนเมื่อยแล้วมันยิงพับจีใหม่
ใช่ค่ะ
ใครโชว์คุณย่าเล่นพับจีครับคุณย่า อ๋อหลาน
หลานๆค่ะ
หนูชื่ออะไรลูกชื่อเล่น
ชื่อครีมค่ะ
น้องครีมหนูชวนคุณย่าเล่นพับจีแล้วคุณย่าก็ยิงกับเขาด้วย
เก่งนะคะเก่งกว่าแบบเด็กวัยรุ่นนี้อีกเก่งมากค่ะ
ผมบอกแล้วไม่ธรรมดาผมถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดเพราะบางทีเราก็มีกิจกรรมให้คลายเครียดจะให้ทำงานทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้เราไม่ใช่เครื่องจักร
ใช่ค่ะ ใช่
แต่นี่คุณย่า ดู30 บาทก็ทำไปเรื่อยๆสบายๆเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ผมอยากจะให้ท่านมาดู
ค่ะ
นี่ย่าทำเสร็จแล้วบางทีก็เอาไปถวายพระด้วย
ถวายพระด้วย
ถวายวัดด้วย
อนุโมทนาสาธุครับคุณย่า
อันนี้ก็จะเอาไปถวายวัด ถ้าเด็กเขาไปกันนะ
คุณย่าครับวัดไหนที่เป็นวัดที่โชคดีที่คุณย่าจะเอาไปถวายครับคิดหรือยัง
ก็ ถวายไปทั่ว
ทั่ว
ถ้าลูกชายลูกสาวเขาไปก็
เอาไปด้วย
ฝากเขาไปด้วย
ใช่ค่ะ
อนุโมทนาสาธุอย่ายอมแพ้คุณย่าถ้าท่านยังไม่ถึง80ถ้าท่านยอมแพ้เพราะว่าท่านหลอยถ้วยมาก วันนี้ผมได้มาทำรายการผมเพิ่งตื่นเต้นนะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ45แล้วเราเพิ่งครึ่งหนึ่งของคุณย่าเราเจอเรื่องท้อแท้ตั้งแต่นี้ไปผมลุยแล้ว
นั่งข้างบนจ้ะ
ไม่เป็นไรอย่างนี้เลยคุณย่าครับอย่างนี้เลยนี่ให้มาชมฝีมือคุณย่าอีกทีหนึ่งย้ำนี่คือคุณย่าทำเอง
ใช่ค่ะ
นี่คือทิชชู่นะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเราจะเป็นสำเร็จรูปมาและ
ใช่ค่ะ
คุณย่ามาร้อยเรียงจนเป็น รูปขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อายคุณย่าไหม
เนี่ยกระดาษทิชชู่แบบเนี้ย
นี่อ๋อนี่คุณย่า present ด้วย ย่าล่าบอกนี่ทิชชู่แบบนี้นะ อุ้ยเก่ง
จะเอาแบบไหนก็ได้ แต่ย่าเลยใช้แบบนี้
ครับ
มัน
คุณย่าครับคุณย่าทำมานานยังครับพวงมาลัยกระดาษเนี่ยครับ
ก็ ตอนนั้นก็ทำขาย มันขายยังไม่ได้พอดีย่าก็เลิกไป ก็ไปทำแหนมทำอะไรขาย
ครับ อุ้ย
ไม่ดี ย่าก็เลิก ที่นี้ก็ ไปเชียงราย มาคิดว่าเอ๊ะ อยู่เปล่าๆเนาะไม่มีอะไรได้ไม่มีรายได้
ครับ
ย่าเลยคิดว่า ทำพวงมาลัยดีกว่าบอกให้ลูกสาวเขาไปซื้อ ดอกซื้ออะไรมาให้
ไอ้พวกวัสดุพวกนี้มา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จะเรียนจากใครก็เรียนจากอาจารย์ YouTube
ใช่ค่ะ
ขอดูมือถือคุณย่าหน่อยได้ไหม ไม่ธรรมดาใน YouTube Google search มันเข้าไปมี2เครื่องด้วยเครื่องไหนคุณย่าเล่น
มีสอง เครื่องนะคะ
PUBG
ก็เครื่องนี้ค่ะ
ทั้งสอง
เครื่องนี้คุณย่าบอกเครื่องนี้เล่นกับน้องครีม ID คุณย่าชื่ออะไรนะ ไม่รู้ใช่ไหมไม่เผื่อใครเล่น
จำไม่ได้
PUBG อยู่เจอชื่อนี้ได้เขาเลยคุณย่า นะสุดยอดโอ้โห
ของคุณ
อย่าท้อแท้นะ
นี่มีทับจีอยู่
อันนี้ YouTube อันนี้
อ๋อในนี้มี PUBG อยู่เป็นไงล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไหน PUBG ไหนลูกไหนเปิดให้ลุงดูหน่อย
อันนี้ก็มีค่ะ
นี่ก็มี
นี่
นี่เอากด PUBG
น่าจะเครื่องนู้นค่ะ
น่าจะเครื่องนู้นนะโอเคอันนี้เก็บก่อนดูเดี๋ยวจะหาว่าคุณมันเป็นกิจกรรมยามว่าง
ใช่
นะ
นั่นแหละ
ค่ะแกจะได้ไม่เครียด
ผมเองผมยังเล่น ROV เลยวันละครั้งในผมจะมี limit ผมอยู่
ROV ย่าก็เล่น
อยากก็เล่น ROV เอาดิเอา คือตอนนี้คือมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นอะไรที่รีแลกซ์สำหรับผมมากเลยนะนี่ PUBG เดี๋ยวจะเข้าเกมคุณย่ายังรู้จัก ROV ด้วยอ่ะเอาสิเอานะครับคุณย่าเผื่อใครท้อแท้กับชีวิตไม่ตกงานไม่มีงานทำคุณย่าครับฝากลูกๆหลานๆหน่อยอยากบอกอะไรลูกๆหลานๆคุณย่า
ต้องทำจิตทำใจให้ อะไรอ่ะ
ให้สงบอย่าคิดมาก
จ้ะ ให้สงบอย่าคิดมากมีอะไรก็ทำไป ถ้าว่าไม่มีนี่ก็ทำเล็กๆน้อยๆทำขายก็ได้ ทำพวงมาลัยขายก็ได้ ทำอะไรขายก็ได้
ครับ
อย่าคิดมาก
อย่าอยู่เฉยๆ
ใช่
อย่าคิดมาก
จ้ะ
คือคุณย่ากำลังจะพูดว่าท่านไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าท่านอยู่รู้สึกว่าไม่มีอะไรทำท่านก็หาอะไรมาทำจะได้ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร
ใช่ ใช่
ถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไร้ค่าแต่ถ้าเขาไม่ทำเล็กๆน้อยๆก็ช่วยบรรเทาไปก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ
ใช่
ใช่ใช่จ้ะ
อะไรเลย และนี่คือพวงมาลัยของย่าล่าหน้าร้านอะไรนะครับแอร์อะไร
ร้าน SK Air and Service ค่ะ
ซึ่งพี่ตุลก็ยอมรับร้านนี้มาอุดหนุนร้านนี้กันเยอะๆและอย่าลืมพวงมาลัยพวงละ
ใช่ค่ะ 30 บาทค่ะ
ท่านมาซื้อที่นี่เหมือนอุดหนุน CHANAVEE ได้อุดหนุนฝีมือคุณย่าด้วยอีกเช่นกันนะครับขอให้คุณย่ากลับมาเล่น
จ้ะ
PUBG อีกคุณย่าเล่น ROV ด้วยขอบคุณคุณย่าคุณย่าครับขอพรคุณย่าหน่อยอวยพรลูกๆหลานๆหน่อย
จ้ะ เออขอให้เจริญเจริญขอให้นึกสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
จะปีใหม่แล้วครับ
นึกทองก็ได้ทองนึกเงินก็ได้เงินขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
ไป รถ ขึ้นรถขึ้นรางขอให้ปลอดภัยจ้ะ
ครับสาธุครับนะสาธุนะ และนี่คือยาล่าแห่งบางยอของเรานั่นเอง สุดยอด
นี่ก็สวยค่ะ
สวยทุกพวงคุณย่าสวยทุกพวงแต่อันนี้จะเป็น two-tone
ใช่ค่ะ
ข้างล่างสีขาวข้างบนสีม่วงส่วนอันนี้ก็ไม่ได้สวยอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่สวยสวยเหมือนกันแต่มันจะเป็นโทนเดียวแล้วแต่คนชอบ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่ดูเดี๋ยวผมให้ดูทีละอย่างเลย ฝีมือคุณย่านะไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บแล้วมาโชว์ในรายการไม่ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆนะฮะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของโซนบางยอเมืองพระประแดงเรานั่นเองขอ อนุญาตทางร้านขอบคุณมากๆนะที่อนุญาตให้เรามาทำรายการที่นี่นะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
จ้ะ
นะฮะ ถ้าท่านมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกนะครับติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปCHANAVEEผมจะพาไป present ให้ทั่วทิศทั่วไทยตามความต้องการเลยนั่นเองนะครับนะขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนแล้วที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์CHANAVEEเข้ามาเนี่ยผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้นะครับทั้งตัวย่าล่าผมและคุณเบนจบอยู่ที่ร้าน
ร้าน SKR and Service ค่ะ
ที่บางยอเรานั่นเองนะครับคราวหน้าผมจะพาไปนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆติดตามกันแบบนี้ดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
แต่สวย
สวยมากค่ะ
สวยจริงๆ
ย่าทำเองทุกอย่างทุกกระบวนการย่าทำเองค่ะ
โอ้